อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ชีวิตของโสระยาก็บ่มีอีหยังยุ่งยากมากมายดอกเด้อจ้า วาสนานั่นก็อยากมีอยู่นั่นล่ะหากแต่ว่าได้แต่ท่าได้แต่คอยเฮาก็บ่ต้องมานั่งท่าแต่โชคชะตาหรือวาสนาหม่องสิได้เงินพุ้นน่ะ เอาแรงของเฮานี่ล่ะไปแลกกับเงินเพิ่น นี่โสระยาก็สิตื่นแต่เช้าแหน่จักหน่อย เพราะว่าทางโรงงานของโสระยาน่ะเพิ่นมีตรวจสุขภาพก็สิเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีปีละเทื่อ ก่อนอื่นตื่นนอนขึ้นมาโสระยาก็สิไปหาอาบน้ำอาบในแหละจ้าพี่น้อง นอนตื่นขึ้นมางานบอกงานบ้านก็บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นดอกเด้อจ้าก็คาแต่เฮ็ดงานบ้านพอดีละไปเฮ็ดงานสาย ทางบริษัทโสระยาเพิ่นก็ให้อดข้าวอดน้ำตั้งแต่2 ทุ่ม มื้อนี้โสระยาก็สิมาเว้าการสู้ชีวิตของโสระยาตั้งแต่น้อยๆ ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ลูกคุณหนูคงไม่เข้าใจ การสู้ชีวิตของแต่ละคนมันก็สิบ่คือกัน บางคนลำบากแต่ตอนน้อยๆใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็สบาย บางคนสุขสบายตั้งแต่ตอนน้อยๆก็เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นมีฐานะในทางที่ดี แต่ว่าโสระยานี่ติตั้งแต่จำความได้พ่อแม่ก็แยกทางกัน โสระยาก็เป็นคนสู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อยๆแต่กี้แม่โสระยาขายตำบักหุ่งอยู่ในกรุงเทพตอนนั้นโสระยาก็น้อยๆอยู่สิจำความได้แหน่จักหน่อยจำได้เลยว่าแม่เพิ่นขายปลาดุกย่างแล้วก็ไก่ย่างนำแต่กี้น่ะโสระยาเป็นเด็กในสลัมแม่ก็สิขายตำบักหุ่งไก่ย่างอยู่หน้าสลัมนั่นล่ะในสลัมส่วนมากก็สิมีแต่คนเฮ็ดงานก่อสร้าง อันใดที่เป็นเศษไม้น้อยๆแน่ๆเพิ่นก็สิพากันเผาทิ้งมันก็สิเป็นถ่านถ่านอันนั้นแหละโสระยากับเอื้อยก็ได้พากันไปเก็บมาไว้ให้แม่ย่างไก่ย่างปลาดุกขายโสระยาอายุประมาณ4 ขวบแม่ก็พากลับมาอยู่สุรินทร์พอใหญ่ขึ้นมาได้ประมาณ9 ขวบ10 ขวบโสระยาก็สิไปหารับจ้างล้างถ้วยหลังเลิกเรียนถ้าตามร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็สิให้มื้อละ20 บาทถ้าแถวเฮือนคนแหน่เพิ่นอยากจ้างเฮาเพิ่นก็ให้เทื่อละ5 บาทแหน่2 บาทแหน่แล้วแต่ถามว่าเพิ่นให้น้อยให้หลายโสระยาก็บ่เคยหนิ่งเด้ก็เพราะว่าเจ้าของก็อยากมีเงินกินขนมแล้วก็เอาไปโรงเรียนบ่ได้รับจ้างแค่ล้างถ้วยเด้บางมื้อก็ไปผ่าเสี้ยนพืนพี่น้องฮู้จักบ่เสี้ยนพืนหรืออีกอย่างหนึ่งเขาเอิ้นว่าแนวอ้อยไฟถ้าไปผ่าก็ได้ตะกร้าละ20 บาทหากแต่ว่าเสี้ยนพืนนี่โดนๆจักสิได้ผ่าเทื่อหนึ่งผ่าเทื่อใดมีดก็สลุยบาดมือยามนั้นหากแต่ว่าโสระยาก็บ่ให้เจ้าของเพิ่นฮู้เด้ก็เพราะว่าย้านเพิ่นบ่จ้างเฮาอีกถ้ามื้อใดบ่ได้ล้างถ้วยบ่มีค่าจ้างโสระยาก็สิได้เงินไปโรงเรียนมื้อละ3 บาทถ้ามื้อใดไปล้างถ้วยล้างชามได้ค่าจ้างแหน่ก็สิได้ไปหลายแหน่เลิกเรียนมาก็ต้องมาหาหุงข้าวหุงน้ำล้างถ้วยล้างชามก็เพราะว่าแม่โสระยาน่ะเพิ่นไปหารับจ้างรับบายสิรับจ้างทั่วไปถางมันแหน่เกี่ยวข้าวแหน่ตัดอ้อยแหน่แล้วแต่เพิ่นสิจ้างถ้ามื้อใดแม่เพิ่นได้ไปบ้านอื่นแหน่เพิ่นก็สิกลับมาค่ำแหน่จักหน่อยถ้าแม่เพิ่นไปรับจ้างมื้อใดนี่โสระยาสิได้กินน้ำหวานหรือน้ำอัดลมมื้อนั้นก็เพราะว่าแถวตามบ้านนอกเฮาคนที่จ้างเพิ่นก็สิเลี้ยงน้ำอัดลมเลี้ยงเครื่องดื่มต่างๆหากแต่ว่าอันใดที่เป็นน้ำหวานแม่เลาก็สิขอก้นขวดสุดท้ายหมู่เพิ่นก็บ่ได้กินดอกเพิ่นก็สิจ่งมาไว้ให้ลูกมาฝากลูกฝากเต้าพอโสระยาใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย 12 13 ขวบ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปหารับจ้างรับบายกับแม่เด้บัดทีนี้ สิเกี่ยวข้าวแหน่ ถางหญ้าแหน่ แรกๆ เพิ่นก็สิให้ค่าแรงแค่ครึ่งหนึ่งของผู้ใหญ่เด้ เพิ่นบ่ได้ให้เต็ม แต่กี้น่ะ โสรยาจำได้ว่าแม่ได้ค่าแรงมื้อละ 120 แล้วก็ขึ้นมา 150 แล้วก็ขึ้นมา 180 แล้วจั่งมาขึ้นเป็น 300 พอขึ้นเป็น 300 นี่แหละ จั่งโสรยาได้ค่าแรงเต็ม เพราะว่าตอนนั้นก็ใหญ่แหน่แล้ว ขึ้นมัธยมแล้ว พอโสรยาอายุ 14 ปี โสรยาก็ขึ้นมาเฮ็ดงานโรงงาน อยู่สมุทรสาครช่วงปิดเทอม เฮ็ดงานแค่เดือนกว่าๆ ได้ตั้งค่าแรง 8,000 ตอนนั้นดีใจอย่างคักเลย แต่ว่าก็ได้เฮ็ดแค่เดือนเดียวดอกหวา ก็เพราะว่าเปิดเทอมก็ต้องกลับไปเรียนต่อ โสรยาก็ได้เรียนจบแค่ ม.3 เด้อจ้า ก็เพราะว่าแม่ลาวบ่มีเงินส่งให้เรียน แต่ก็บ่เป็นหยัง โสรยาก็เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง สู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อยๆ